ดีครับสวัสดีครับพี่ๆนะครับสวัสดียามกลางวันวันนี้นะครับวันนี้จัดมาให้พี่ๆเหมือนเดิมนะครับมาอัปเดตให้พี่รับชมนะฮะสำหรับรุ่นเหนือดวงหลวงปู่เถิงนะครับวันนี้มาจัดให้พี่ๆเหมือนเดิมนะครับนะถ้าพี่ๆชอบถูกใจองค์ไหนนะครับสามารถติดต่อได้ที่ ID Line และเบอร์โทรผมได้เลยนะครับ สำหรับนี้นะครับรับรองว่าถูกใจพี่ๆแน่นอนนะครับสำหรับรุ่นเหนือดวงของหลวงปู่เถิงนะครับ วันนี้จัดมาให้พี่ๆชมนะฮะหลายรายการนะครับนะฮะองค์ละเป็นองค์ละ250นะฮะองค์ละ200องค์ละ200พี่องค์ละ250นะครับคู่ละ350นะวันนี้ขอเปิดเป็นคู่เลยก็ได้นะฮะขอคู่ละ350นะครับ จัดให้พี่ๆนะครับเลือกได้เลยนะครับชอบถูกใจตรงไหนนะครับนะฮะองค์ละ220 บาทนะฮะองค์ละ220 บาททุกองค์นะครับคู่ละ350นะคู่ละ350นะครับพี่ชายเดี๋ยวมาลองเลือกชมดูนะหากชอบถูกใจองค์ไหนนะครับลุยได้เลยนะครับ มาชมรายการที่1ครับพี่รายการที่1เนื้อทองแดงซาตินลงยาแดงขอบดำฮะ นี่ฮะรายการที่1นะพี่เลข code number หมายเลข4ฮะ นี่ฮะโอ้โหแค่กล่องก็สวยแล้วพี่นี่ฮะแค่กล่องก็สวยแล้วพี่นะเหนือดวงพี่ชายรุ่นเหนือดวงนะ นี่ฮะ รายการที่1นะครับ รายการที่2ครับรายการนี้เป็นกระไหลนาคหรือเนื้อชุบนาคพี่เลข code number หมายเลข35นะครับราคาเดียวกันพี่220ราคาเดิมเพิ่มเติมนะฮะ นี่ฮะราคาเดิมพี่ชายนะฮะยกคู่350 บาทเหมือนเดิมนะครับองค์นี้องค์ที่2นะครับเลข code number 35นะครับ ต่อมาองค์ที่3ครับองค์ที่3รายการนี้เป็นเนื้อมหาชนวนนะครับเลข code number หมายเลข71ครับนี่มหาชนวนโพนี่นี่ครับ นี่ฮะลงยาส้มขอบขาวครับรายการที่3งามๆพี่นะครับหลวงปู่เถิงนะครับรายการที่3ต่อมารายการที่4เนื้อทองแดงลมดำฮะนี่เลข code number 86ฮะ งามๆพี่ลงยาแดงด้วยรายการที่4นะครับ เลข code number 86นะครับรายการที่4นะครับ ต่อมารายการที่5ครับนี่รายการที่5เป็นเนื้อทองแดงฮะ เลข code number หมายเลข86นะดูพี่ดูเหรียญนะความคมนะ ไม่มีเส้นแตกเลยพี่ชายนะครับรายการที่ลงยาแดงพี่รายการที่5นะครับ เลข code number หมายเลข89ครับนะ ต่อมารายการที่6ครับ รายการที่6เนื้อทองแดงนะฮะนี่ฮะ เนื้อทองแดงในผิวสวยๆพี่เลข code number หมายเลข10ลงยาแดงฮะ นี่ฮะ รายการที่6นะครับ ต่อมาฮะรายการที่7เนี่ยฮะรายการที่7นะครับรายการนี้เนื้อมหาชนวนนะครับ เลข code number หมายเลข23ครับนี่ฮะหน้ากากอัลปาก้าซาตินครับ นี่ฮะลงยาแดงขอบน้ำเงินครับนี่ฮะรายการที่7นะครับจัดไปพี่ชายนะครับ ต่อมารายการที่8ฮะ รายการที่8เป็นลงยาเขียวเหนียวซับครับนี่ฮะเลือกเลยพี่ชายนะครับเลข code number เนี่ย46ฮะราคาเดิมพี่ชายนะครับราคาเดิมนะฮะ องค์ละ220จับคู่350 บาทได้เลย นะครับหรือใครรับ2คู่ขึ้นไป600พี่รับ2คู่ขึ้นไปผมให้600ครับ นี่ฮะเลข code number 46ครับรายการที่8นะครับ ต่อมารายการที่9ฮะ รายการที่9ครับนี่ เนื้อทองแดงลมดำพี่ชายเลขนะลงยาเหลืองขอบขาวครับเลข code number หมายเลข80ฮะ นี่ฮะรายการที่9นะครับ ต่อมารายการที่10ครับ รายการที่10นะฮะกะไหล่ทองพี่เลข code number หมายเลข10ลงยาน้ำเงินขอบแดงฮะรายการนี้กะไหล่ทองนะพี่ชายนี่ฮะรายการที่10นี่กะไหล่ทองคุ้มเลยนะครับ220นี่คุ้มเลยนี่ครับจัดไปฮะรายการที่10นะครับต่อมารายการที่11ครับโอ้โหรายการที่11สวยๆ นี่ฮะเนื้ออัปปาก้าซาตินฝั่งพลอยซีเซตตรงสังกติลงยาแดงลงยาขอบฮะเลข code number หมายเลขเบิ้ลครับหมายเลข11นะครับรายการที่11ด้วยเนี่ย ต่อมารายการที่12ครับเนื้อทองแดงผิวไฟพี่ลงยาจีวรผิวออกส้มๆแดงๆแบบนี้เลยพี่ลงยาแดงขอบดำฮะเลข code number พี่ดูด้านหลังก็สวยเลยพี่เลข code number หมายเลข86ฮะรายการที่12ครับ งามๆครับ ต่อมารายการที่13ครับรายการที่13เนื้อทองแดงซาตินหน้ากากอัปปาก้าซาตินลงยาขอบแดงขาวลงยาพื้นน้ำเงินลงยาจีวรครับเลข code number หมายเลข49ครับรายการที่13นะครับ ต่อมารายการที่14ครับรายการที่14เป็นเนื้อมหาชนวนนะครับลงยาเขียวเหนียวซับลงยาขอบขาวลงยาจีวรเลข code number หมายเลข62รวมกันได้8เลขรวยฮะ รายการที่14นะครับองค์นี้นะครับ ต่อมารายการที่15ครับพี่ชายรายการที่15รายการนี้เป็นเนื้อมหาชนวนในกันนะฮะผิวมะขามนะฮะ นี่ฮะลงยาชมพูนะฮะขอบขาวลงยาจีวรเลข code number หมายเลข33ครับรายการนี้รายการที่15นะครับ ต่อมารายการที่16ครับรายการที่16รายการนี้ลงยาธงชาติรายการนี้เป็นเนื้อมหาชนวนขอบขาวครับลงยาหน้าหลังด้วยครับพี่ลงยาหน้าหลังด้วยครับนะสวยๆแบบนี้พี่เลข code number หมายเลข24ฮะรายการนี้เอาไปราคาเดียวกันเหมือนเดิมพี่ชายนะครับรายการที่16ฮะ ต่อมารายการที่17ครับรายการนี้ก็ลงยาหน้าหลังเหมือนกันพี่ชายรายการนี้เป็นเนื้อทองแดงซาตินเลข code number หมายเลข3ครับนะขอบแดงพี่ รายการนี้รายการที่17ครับสวยๆต่อมารายการที่18ครับมาเป็นคอลเลกชันเลยพี่ชายครบเนื้อเลยรายการนี้เป็นเนื้อทองเหลืองซาตินขอบแดงลงยาธงชาติพื้นในเลข code number 90ลงยาหน้าหลังพี่ รายการนี้นะยังสวยพี่ชายนี่ครับ รายการที่18นะครับ ต่อมาครับรายการที่9ครับมาเป็นกระไหลทองกันบ้างรายการที่9มาเป็นกระไหลทองลงยาเขียวเหนียวซับขอบน้ำเงินพี่ นี่ฮะลงยาจีวรเลข code number หมายเลข79เลข code number หมายเลข79พี่ชายนี่ฮะรายการนี้นะฮะ รายการที่19เลข code number 79ฮะ ต่อมาครับรายการที่20พี่รายการที่ลงยาชมพูขอบน้ำเงินพี่เลข code number หมายเลข36รวมกันได้9ครับ งามงามพี่ชายกระไหลทองพี่โคตรคุ้มพี่องค์ละ220 บาทเท่านั้นยกคู่350หาแบบนี้ที่ไหนไม่ได้แล้วนะครับเนี่ย รายการนี้รายการที่20นะครับ ต่อมาครับองค์ที่21ครับองค์ที่21นะฮะสวยๆเนื้อทองเหลืองซาตินขอบน้ำเงินพี่ลงยาจีวรเลข code number 37ครับรายการนี้รายการที่21นะฮะแบ่งปันให้พี่ๆเบาๆฮะ เนี่ย รายการ21นะครับ ต่อมารายการ22องค์ดาราลงยาไล่สีพี่รายการนี้เนื้อมหานจวนผิวลุงๆเลข code number หมายเลข65ลงยาขอบขาวครับรายการที่22นะครับรายการนี้งามๆพี่ชายนะครับรายการที่22นะครับ ต่อมารายการ23ครับรายการนี้ครับเนื้อทองทิพย์หรือเปล่าพี่เลข code number เลข81รวมกันได้9ลงยาแดงขอบดำฮะ ลงยาแดงขอบดำครับพี่นะรายการนี้รายการที่23ครับ เลข code number หมายเลข81รวมกันได้9ฮะ ต่อมาฮะรายการ24 25 26 27 28นะครับตอนอีกราคาหนึ่งรายการนี้ขอ250เพราะเป็นรายการกันไหลเงินลงยาชมพูลงยาขอบไล่สีชุดนี้จะคู่ละ400นะพี่นะชุดนี้จัดโปรให้คู่ละ400นะครับมีมาให้แค่5เหรียญเท่านั้นพี่รายการนี้250บาทพี่รายการที่24ครับเนื้อกระไหลเงินเลข code number 89ลงยาชมพูลงยาขอบไล่สีฮะ รายการนี้รายการ24นะครับนะองค์ละ250คู่ละ400พี่นะครับต่อมากระไหลเงินอีกหนึ่งองค์ครับพี่ชายรายการ25ลงยาไล่สีครับขอบฟ้า เลข code number หมายเลข82ครับรายการนี้รายการที่25นี่ครับนี่สวยๆเลยพี่ครู400ต่อมารายการที่26ครับ รายการ26รายการนี้ลงยาเขียวเหนียวซับขอบไล่สีลุ้งฮะ ลงยาจีวรเลข code number หมายเลข56ครับเลข code number หมายเลข56ครับรายการนี้นะครับสวยๆเลยพี่ชายรายการที่26นะครับนะองค์ละ250คู่400พี่นะมี5องค์ ต่อมาครับพี่ชายรายการที่27รายการ27มาเป็นกะไหลมาเป็นเนื้อแบล็คโรเดียมนะลายเงินพี่นะฝั่งเพชรซีแซตรงสังกติรายการนี้ครับ2กษัตริย์พี่เลข code number หมายเลขรวยรวยฮะเลข code number หมายเลขรวยๆพี่เอาไปพี่88นะครับโอ้โห250ไม่คุ้มได้ไงพี่นะครับจับคู่เหลือแค่400เองนะครับรายการนี้นะครับรายการที่27ครับงามๆพี่ชายนะครับแบ็คลายเงินหรือเรียกว่า2กษัตริย์นะครับ2กษัตริย์ผ่านไปมาเป็น3กษัตริย์ลงยาขอบกันบ้าง3กษัตริย์ลงยา ขอบนะครับไล่สีนะครับนะทางลายเสือนะครับ เลข code number นะครับหมายเลข 48 เลข code number หมายเลข 48 นะครับรายการนี้นะครับ รายการที่ 28 ครับ เนื้อสามกษัตริย์ครับสามกษัตริย์ลายเสือนะฮะลงยาขอบนะฮะไล่สีพี่ชายนะครบสีเลยนะครับ อันนี้องค์ละ210 ยกคู่ 400 พี่ชายนะครับ วันนี้ก็มีมาให้พี่ๆนะครับเนี่ยรับชมนะครับนะ 28 รายการนะฮะชอบถูกใจรายการไหน สามารถติดต่อได้ที่ดีไลน์และเบอร์โทรผมได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ก็กราบขอบพระคุณพี่ๆทุกท่านที่ติดตามด้วยแล้วกันนะครับ ขอบพระคุณมากๆครับ